สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ให้มาหน้า Google ของเรานะครับ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วครับ จะเจอเว็บของเรานะครับ อันแรกเลยนะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้ามาแล้วครับ จะเจอหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ ให้ทุกคนมากดที่สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอช่อง 4 ช่องนะครับ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก 2 อันล่างนี้ได้เลยครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ หลังจากสมัครแล้วนะครับ ให้ลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราได้เข้าสู่หน้าเว็บไซต์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ อันดับแรกครับให้มาที่หมวดหมู่นะครับ ให้เลื่อนลงมาครับ เลือกเป็น เพิ่มคนดูไลฟ์สดกดถูกใจไลฟ์สดนี้นะครับ ให้คลิกเข้าได้เลยครับ ต่อมาครับบริการครับ ให้ทุกคนเลือกเวลาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองสัก 15 นาทีนะครับ แล้วอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ทุกคน ไปเอาลิงก์ที่หน้าเฟซของเราได้เลยนะครับ นี่ครับจะเป็นหน้าไลฟ์สดแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนคัดลอกลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วมาใส่ตรงนี้นะครับ ปริมาณนะครับ ปริมาณคนดูนะครับ ขั้นต่ำ10นะครับ สูงสุด 10,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสัก 50 นะครับ ค่าบริการนะครับ จะอยู่ที่ 3 บาทนะครับ ถูกมากเลยนะครับ ให้กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ระบบจะแจ้งว่าระบบได้ทำการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับประวัติการสั่งซื้อนะครับ สถานะตอนนี้ของเรากำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ที่เราสั่งซื้อไปเมื่อกี้นะครับ ต่อมาครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะเป็น สแกน QR code นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ แล้วก็บัตรเดบิตเครดิตนะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตนะครับ ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะครับ จะใช้บริการไหนนะครับ ต่อมาครับบริการของเราครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ Facebook ครับ แล้วก็ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ต่อมานะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ให้ทุกคนคัดลอกลิงก์นี้ส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับ จะได้อัตราการค่าแนะนำ 5% เลยนะครับ ต่อมาครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ต่อมาครับ ในตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูว่า ตอนนี้ยอดคนดูขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยอดคนดูก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่เราปั๊มไป 50 ตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ